อ่า สวัสดีครับ พบกับ Bantanon Paramotor นะครับ วันนี้จะมาทำอาหารให้ทุกคนได้ลองดูนะครับ แล้วก็ลองชิมนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมเองแล้ว แล้วก็ทุกคนจะได้ดูนะฮะ วันนี้จะมาทำเมนู ลาบหมูนะครับ ตอนนี้ผมกำลังทอดหมูอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกันครับ เฮ้ย โอ้โห ระเบิดดีแท้ตอนนี้เราก็กำลัง เสด็จน้ำมันนะครับ หมูที่เราได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาที่เหลือใส่ลงไปนะฮะ ต้องหลบออกไกลๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันกระเด็นครับ โอเคครับ หลบออกไกลๆก่อน ขั้นตอนต่อมาก็เราเอาเนื้อหมูที่เราทอดแล้วนะครับ มาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วเราก็ใส่พริกป่นครับ ตามด้วยบีบมะนาว ใส่ตามใจชอบเลยครับ ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ คนให้เข้ากัน ใส่น้ำปลา ใส่ข้าวคั่ว ใส่ตามใจชอบเลยครับ คนให้เข้ากันอีกรอบ ใส่หอมสด แล้วแต่ชอบนะครับว่าชอบเยอะนะครับ หลังจากนั้นก็ชิม ชิมดูนะครับ อืม อืม อร่อยครับ นี่ครับ อ่า อืม อืม แล้วเอาข้าวตาม เยอะครับ มันจะได้กลิ่นแบบ ข้าวคั่ว นะครับ แล้วก็ รสชาติเปรี้ยวนิดๆของมะนาวครับ ลองกินกับชะอมดูนะครับ วิธีการทำเนี่ยไม่ยากครับ ได้เนื้อหมูสามชั้นมาแล้วก็ มาหั่น ให้เป็นแนวยาวแล้วก็ไปทอดนะครับ การการทอดก็ ทอดให้ กึ่งสุกนะครับ ไม่ใช่กึ่งดิบนะ มันจะเกือบสุกนะครับ มันจะได้รสชาติ มันจะได้กลิ่นของเนื้อหมูแบบ ออกมาด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็เอามา หั่นให้เป็นชิ้นนะครับ เสร็จแล้วก็ปรุงได้เลยครับ ปรุงตามใจชอบเลยครับ เดี๋ยวชิมให้ดูรอบหนึ่ง อืม